เปิดตัวคณะรัฐมนตรีอนุทิน นัดแรก กลั่นไฟเขียวงบประมาณ 2568 กับนโยบาย ควิกวิน คนละครึ่ง ที่ยังไม่มีการตัดสินใจ นโยบายคนละครึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสนใจและความตื่นเต้นในชุมชนก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่รัฐบาลต้องพิจารณาอย่างละเอียด แต่เหตุผลที่ทำให้มันยังไม่ได้รับการตัดสินใจอย่างเป็นทางการก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมาก วันที่ 29 กันยายน 2568 ที่รัฐสภาผู้นำรัฐบาลไทยคือนายอนุทินชาญวีรกุลกล่าวถึงการประชุมคณะรัฐมนตรี นัดแรกที่จะพิจารณาโครงการคนละครึ่งซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจมากจากชุมชนการประชุมนี้เป็นต้นแบบของการเตรียมตัวและพร้อมใจในการดำเนินงานของรัฐบาลใหม่ นายอนุทินกล่าวว่าหลังจากแถลงนโยบายของตนเองแล้วคณะรัฐมนตรีก็จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาโครงการคนละครึ่งแต่เมื่อถูกถามว่าจะมีการอนุมัติโครงการหรือไม่ก็ตอบว่ามีหลายวาระหลายเรื่องที่ต้องพิจารณาและเกี่ยวกับการเสนอแต่งตั้งทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาระบุว่าไม่แน่ใจว่าจะเสนอทันหรือไม่เพราะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติและประวัติต่างๆสำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะมีในวันที่ 30 กันยายน 2568 ก็จะมีการพิจารณาการใช้งบประมาณปี 2568 ที่ยังคงค้างอยู่เพื่อนำมาดำเนินโครงการใหม่และต่อเนื่องของรัฐบาลชุดปัจจุบันแต่สำหรับโครงการคนละครึ่งยังไม่มีการบรรจุในวาระนี้แต่ก็สามารถเสนอเข้ามาเป็นวาระจรเร่งด่วนได้ แต่สำหรับการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองเช่นตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่มีเอกสารที่เห็นได้ชัดโดยต้องใช้เวลาการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติจากหลายหน่วยงานซึ่งจำเป็นต้องใช้เวลาประมาณ 5 วัน และในการประชุมคณะรัฐมนตรีดังกล่าวกระทรวงมหาดไทยจะมีการเสนอขออนุมัติงบเพื่อเยียวยาพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องมีการดูแลและช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งสองด้านคือการดำเนินงานของรัฐบาลใหม่และการดำเนินการในการเยียวยาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องมีการพิจารณาคุณภาพและความเหมาะสมในการดำเนินงานอย่างละเอียดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพียงแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมากและเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและมีความเป็นร่วมมือกันในการดำเนินงานทั้งในการดำเนินงานของรัฐบาลและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นเรื่องที่สำคัญและมีความเป็นผู้นำในการดำเนินงานของรัฐบาลใหม่ เพื่อนๆคิดว่าควรจะมีการดำเนินงานอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินงานของรัฐบาลใหม่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นเรื่องที่สำคัญหรือไม่ชวนคุยกันในกลางคนเลย